บัว สโรชา ตกใจไม่ได้อยู่บ้านแต่ค่าไฟพุ่งไป 2.2 หมื่นแถมติดโซล่าเซลล์ หลายท่านรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับ บัว สโรชา นักแสดงชื่อดังน้องสาวคนสวยของยีนกวี ล่าสุดมีเรื่องที่ทำเอาสาวบัวนั้นตกใจเป็นอย่างหนัก เนื่องจากเห็นบิลค่าไฟฟ้า 2.2 หมื่นบาท แต่เจ้าตัวและครอบครัวไม่อยู่บ้านเกือบสัปดาห์ แถมที่บ้านของเธอนั้นก็ติดตั้งระบบโซล่าเซลล์ด้วย โดยทางด้านบัว สโรชาได้เปิดเผยเรื่องดังกล่าวผ่านทางอินสตาแกรม @บูแอปลิงภาพบิลค่าไฟฟ้า พร้อมระบุว่าจากอากาศร้อนๆ เจอค่าไฟเดือนนี้ไปคือหนาวเข้ากระดูกเลยนะ ขึ้นมาแบบบ้าไปแล้ว งงว่าทำไมขึ้น เพราะที่บ้านไปต่างประเทศมาเกือบสัปดาห์ คนไม่ได้ใช้ไฟตั้ง5 คนแถมที่บ้านก็ติดโซล่าเซลล์ด้วย เธอจะขึ้นทั้งค่าน้ำค่าไฟไม่ได้ วอนผู้ใหญ่ใครสักคนช่วยดูแลค่ะ กราบ ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ก็ชาวเน็ตคอมเมนต์กันมากมาย